สบายดีเบิดสุผู้สุคนพบพ้อกับช่องบ่าวเอื้ออีกแล้วเบิดสุผู้สุคนเนาะคลิปนี้บ่าวเอื้อก็ลงมาอ่า รดผักอยู่ทุ่งนาคือเก่าคือเดิมพี่น้องบรรยากาศตอนเช้าๆก็สิประมาณนี้เด้อเบิดสุผู้สุคน เพราะว่ามื้อนี้บ่าวเอื้อมีโอกาสแบบว่าตื่นแต่เช้าพี่น้องบ่ว่าอั่น ลงมารดพกรดผักรดหยังเนาะพี่น้อง เพราะว่าเมื่อคืนก็ฝนตกพี่น้องตกประมาณตีสามนั่นแหละ ก็บ่าวเอื้อก็เลยอั่นลุกมาเข้าห้องน้ำแล้วก็ตื่น ตื่นเช้ามื้อนี้ก็เลยลงมารดผักพี่น้อง ปะไปรดผักนำกันมื้อนี้ก็ อ่า สิพาไปเบิ่งทางด้านอั่นหน้าบ้านนำเนาะพี่น้องทางด้านหน้าบ้านก็สิมีผักคือกันเนาะปลูกอยู่สองที่ เบิดซุผู้ซุคน <laughs> ปลูกหลายก็ บ่ได้ขายดอกพี่น้องแบบว่าบ่าวเอื้อก็เอาไปแบ่งแบบญาติญาติกันกินเนาะถ้าญาติแบบว่ามีมีงานมีอิหยังเล็กเล็กน้อยน้อยบ่าวเอื้อก็คือหลกไปให้เขาเจ้าเลยเนาะ อย่างเช่นงานบุญจั่งซี้บ่าวเอื้อก็บ่ได้บ่ได้ขายเดะพี่น้องก็คือผักที่เรามีก็คือแบ่งปันกันกินเนาะ <coughs> เสียงคือมาหายแท้ล่ะยามมื้อเช้าก็ได้ <laughs> ปะพี่น้องไปรดผักนำกัน หน้าก็ยังสิเป็นทรงบ่ทันตื่นเด้อพี่น้องเด้อ ทรงแบบว่า ยังอั่นงัวเงียงัวเงียอยู่นะพี่น้อง <laughs> ปะอุปกรณ์ของเราก็พร้อมแล้วพี่น้องมื้อนี้ตื่นแต่เช้าพี่น้อง ตะเว็นกำลังขึ้นเนาะ พู้นเดี๋ยวเพิ่นสิหันกล้องไปเบิ่งเบิ่ง โอ้โอ้โอ้ ตะเว็นกำลังขึ้นพู้น เทิงเสาไฟนี่พี่น้องอยู่อั่นข้างเรือนบ่าวแป๊บนี่ล่ะ อยู่ข้างเรือนบ่าวแป๊บนั่นเองเบิดซุผู้ซุคน โอ้ยตั้งกล้องก่อน โอเคไปแล้วไปรดผักกัน โอ้ยมะขวบก็คือใหญ่ไวแท้ <coughs> ถั่วกะ ดำละมื้อนี่บ่ได้มาอั่นเก็บมาหยังก็ใหญ่แหละพี่น้อง แป๊บเดียวเอง โอ้ยทำไม มาเธอเหี่ยวแบบนี้ เธอหิวน้ำมากใช่ไหม จัดไป โอ้ย ถั่วก็ใหญ่เบิดแล้ว เมื่อยแต่ตัวหิ้วนี่ล่ะ หิ้วน้ำกองๆกองๆอยู่พี่น้อง โอเคเบิดซุคน เดี๋ยวบ่าวเอื้อหดก่อน เดี๋ยวค่อย อ่า ติดตามชมอีกเนาะพี่น้อง บ่าวเอื้อสิอัปเดตให้เบิ่งว่าถั่วหรือว่าอิหยังก็งามปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เสร็จแล้วเบิดซุผู้ซุคน ฮ้อน เหงื่อไหลเลย โอ้ หมากถั่วนี่แหละ หลายแล้วพี่น้อง มา ถั่วก็หลายแล้ว เดี๋ยวมาเก็บอีก <coughs> โอ้ย ยามมื้อเช้าเสียงคือหายวะ <coughs> นี่ มันเป็นเพี้ยพี่น้อง แต่ก็ยังดกอยู่เด้ เดี๋ยวบ่าวเอื้อสิหันกล้องให้เบิ่ง นี่เห็นบ่ ยังยำย่างอยู่เด้ เจ้า ยังเยอะอยู่ยังเยอะอยู่ นี่ ยังหลายอยู่พี่น้อง ทางพู้นก็ยัง นี่นะ หอยยำย่างอยู่ เดี๋ยวสิลงมาเก็บ อันนี้สิเป็นพริก พริกขาว ปลูกตรงนี้ตัวนี้สิเป็นพริกเขียว เวลามันสุกแล้วมันจะแดงนะพี่น้อง ยังบ่มีเวลามาใส่อัน ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยให้พี่น้องเอ้ยมีแต่ไปกับไป มีแต่งานกับงาน อันนี้ก็ออกดอกเบิดเลย อันนี้ก็ออกดอกแล้วพี่น้องกวางตุ้งฮ่องเต้อะ ออกดอกแล้วก็อย่าให้เพิ่นออกดอกก็สิเอาเมล็ดเพิ่นไว้ อันนี้ผักบุ้ง โอ้ยมื้อนี้นะ แมงแคนตีนโปมาอยู่ได้จั่งใดนี่นะ เออ โอเคบ่สู่ทุกคน ไปเบิ่งทางด้านอ่า หน้าบ้านกันอีกเนาะพี่น้องบ่าวเอื้อสิไปรด หน้าบ้าน อันนี้หมากแปบเด้อพี่น้อง บ่มีไผกิน เก็บไปโรงงานก็บ่มีผู้ใดกิน สงสัยก็สิปล่อยไว้จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย ไป ไป ฝนก็ตก ตกพอส่ำ ห้ามอิหยังก็บ่เปียก พู้ตะเว็นก็เริ่มขึ้นแล้วไปสู่ทุกคน ไปไปไป ไปรดอยู่หน้าบ้านกัน เริ่มปิดหน้าปิดตาเลยเด้อ แดดแล้ว แดดเริ่มออกแล้วพี่น้อง คนแฮ่งดำเนาะพี่น้องก็ต้องปกปิดไว้จักหน่อย ขนาดว่าปกปิดไว้ยังดำขนาดนี้เด้อพี่น้องเอ้ย แดดบ้านนอก ผักอยู่หน้าบ้านก็ ก็งามอยู่พี่น้อง หั้นงัวเข้ามากิน ทั้ง งัวบ่ นกบ่ โอ้ย นกน่ะก็กินเดะ นกก็บ่แม่นของย่อย ว่าสิหว่านใหม่ก็ยังบ่มีเวลาอีกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอันสิพาไปเบิ่งทางไหนพี่น้อง นี่ โอ้ ดอกอันนี้ ต้นอัน อิหยังดอกที่เขาอันออกข่าวกันตอนนั้นนะพี่น้อง ที่ว่ามันดีมาลงมะเร็งกันนะ มันเป็นดอก นี่ผักก็ได้มีแต่หญ้าพี่น้อง อันนี้สิเป็นมะเขือ มะเขือก็งามงาม มะม่วง เบิ่งเด้อมะม่วงข้อย ดกขนาดพี่น้อง บ่ได้จับเต็มอยู่นะ เพราะว่างาหักแท้ๆ <laughs> โอ้ ผักก็บ่ค่อยงามพี่น้อง อันนี้มันเริ่มก้อยแล้ว ผักบัวเริ่มเป็นหัวแล้ว นี่เป็นหัวแล้ว เริ่มก้อยเริ่มหยังแล้วพี่น้อง ก็บ่ค่อยหลายปานใดดอกอยู่หน้าบ้านก็สิประมาณนี้แหละเบิดซุคน โอเคเบิดซุผู้ซุคนคลิปนี้ก็สิได้อ่าเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก็เด้อพี่น้อง อ่าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวเอื้อแล้วก็ทุกๆคนอยู่ในทีมงานเด้อพี่น้อง อย่าลืมอ่ามื้อวันที่ห้ากับวันที่เก้าเนาะพี่น้อง วันที่ห้านี่สิเป็นไลฟ์สดตอนกลางคืน ก็คืออ่าไลฟ์สดเป็นอันทำบุญผ้าป่าบ้านบ่าวเอื้อกับบ้านเจ๊เจี๊ยบเนาะพี่น้อง แล้วก็วันที่เก้านี่คือจะเป็นทอดผ้าป่าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องบ่าวเอื้อก็สิออกไปโพสต์อ่าหน้าทางอีกเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วเบิดซุผู้ซุคนไปแล้ว บ๊ายบาย